ก่อนอื่นให้คุณไปกดติดตามผมที่ตรงนี้ เสร็จแล้วถ้าคุณอยากรู้คลิปผมก่อนใครคุณก็ไปกดตรงนี้ แค่นั้นคุณก็จะได้รู้คลิปผมก่อนใคร
สวัสดีครับพวกผมครับกับรายการมิสเตอร์เจนวันนี้เราก็จะ มา นี่นะกระแสฟอยล์นะครับ กัน สัญญาณเข้าของโทรออกได้นะครับในมือถือนะแกะอันนี้ก่อน ครับวิธีนะครับให้เรานะครับก้มมาครับมาดูวันนี้ ห่อไปครับ ปิดให้หมดเลยนะ อ่ะก่อนอื่นเราปิดตรงนี้ก่อนนะครับ อ้าวลาย แม่ โอเคครับเราปิดลายไม่ใช่เราปิดอันนี้ไปแล้วนะครับนี่ฮะเห็นว่าปิดหมดเลย นะดู โอเคครับเราจะโทรเข้านะครับ โอเคครับโทรครับ เปิดลำโพงครับ อ้าว ติดครับ
<laughs> แสดงว่าไม่จริงครับ
โอเคมา
เพราะอะไรถึงติดรู้ไหม
เพราะ
เพราะว่านี่มันเป็นดีบุกมันเป็นสื่อ
ครับ
มันต้องฟอยล์อีกแบบหนึ่งฟอยล์ที่เป็นฟอยล์อีกแบบหนึ่ง ฟอยล์กันแท้ๆเอาลองอีกทีสิครับ ลองดูอีกที
อันนี้เมื่อกี้ติดนะผมจะลองอีกทีนึง
ครับ
ลองมาด้านนี้ป่ะ
ทีนี้เอาให้มิดชิดปิดให้สนิทก่อนนั้น
ปิดให้สนิทกว่านี้มา
โอเคครับพับ
ด้านนี้
พับ แล้วก็พับดีๆ
นี่คือสนิทโคตรๆเลยนะ
ครับ
หนังยางมารัดไหม
ไม่ต้องวางไว้เลยวางไว้กับพื้นเลย
เดี๋ยวหนังยางวาง หนังยาง
วางไว้กับพื้นเลย
หนังยางมารัดด้วยนี่ห่อ
หันคว่ำลงหันคว่ำหน้าลง
นะ
โอเคครับแล้วก็กดดู
นะครับมา ดูนะครับ เห็นด้าน โอเคมา กดเลยครับ
เปิดลำโพง
ติดนะผมว่าติด
ไม่ติด
เดี๋ยวรอสักครู่
อ่า ไม่ติด
อ้าวแล้วครับท่านผู้ชม
ปิดวางสาย
มันจริงครับ อันนี้มันจริงไหม เมื่อกี้คืออาจจะผิดด้านนะ
อ่า
หรือไม่มีชีสพอแต่นี่จริงเฮ้ยงงเลยอ่ะโคตรงงอ่ะ
อ่า
ถอดหน้ากากแป๊บนึง เฮ้ยมันอย่างงงอ่ะ เฮ้ยเป็นได้ไงวะ แป๊บนึงนะครับ ฟอยล์สามารถปิดกั้นการโทรออกเข้าได้อ่ะเอ้ย มันจริงอ่ะอันนี้ตลกนะเนี่ย แล้วเราไม่ต้องใส่ฟอยล์ครับ มาโทรครับ
นี้ยังไม่เปิดให้บริการค่ะ ไม่มีเลขหมายที่คุณเรียก กรุณาตรวจสอบเลขหมายอีก
ดูดีๆ
อ๋ออันนี้ผมโทรผิดนะ แป๊บหนึ่งครับ อ๋ออันนี้เรากดไปที่อะไรไม่รู้อันนี้พงสอง โอเคมา อ้าว อันนี้จริงๆครับ โอ้แสดงว่ามันที่มันเป็นฟอยล์นี่มันกันได้จริงๆ คราวนี้เรารู้แล้ว แต่เดี๋ยวคลิปหน้านะครับเราจะมาบอกว่าฟอยล์เนี่ยมันกันได้ไงนะครับผมก็งงเหมือนกันนะก็ เฮ้ยค้างเลย เฮ้ยถ้าอย่างนี้ ถ้าอยู่ในห้องประชุมเอาฟอยล์มากันเลยไหมเอาฟอยล์มากันแบบอยู่ในห้องประชุมเนี่ยเอาฟอยล์มาพับใส่หนังยางใส่กระเป๋าไว้มีคนโทรมาโทรไม่ติด
ปิดเครื่องไม่ง่ายกว่าเหรอครับ
ปิดเครื่องก็ง่ายนะแต่ว่าอันนี้คือมันกันได้ผมก็งงนะ
ปิดสัญญาณ
ต้องไปหา
ให้สั่นในห้องประชุมแล้วให้สั่นเรียกสายโทรเข้าได้
ครับอันนี้ต้องไปหาดูนะว่ามันเป็นจริงหรือไม่ก็ สำหรับวันนี้ขอบ๊ายบายไปก่อนนะครับสวัสดีครับ